ข้าคือหงส์พันปีบทที่ 8 ไม่แค่นั้นขณะที่เฉินเสียนเพิ่งนั่งลงข้างๆเหลียนชิงโจวพ่อบ้านก็เดินเข้ามาหาด้วยสีหน้ากลัดกลุ้มแล้วเอ่ยเบาๆอย่างลำบากใจองค์หญิงเดิมทีท่านแม่ทัพไม่ได้สั่งให้จัดงานเลี้ยง3 วันนะพะยะค่ะ เฉินเสียนเอ่ยอย่างไม่แยแสว่าอย่างไรเสียก็เป็นงานสมรสของท่านแม่ทัพ งานมงคลที่สำคัญเช่นนี้จะไม่เฉลิมฉลองได้อย่างไร พ่อบ้านลังเลแต่ค่าใช้จ่าย ไม่เห็นเป็นไร ครอบครัวของฉินหรูเหลียงมีทรัพย์สมบัติมากมายไม่สนใจเงินเพียงแค่นี้หรอก พ่อบ้านยังกล่าวต่อว่าอย่างไรเรื่องนี้ก็ควรปรึกษากับท่านแม่ทัพก่อนนะพะยะค่ะ เฉินเสียนหรี่ตามองเขาและเอ่ยอย่างเย็นชาตอนนี้เขากำลังยุ่งอยู่กับการปลอบโยนหลิวเหมยอูสมควรแล้วหรือที่เจ้าจะไปรบกวน สิ่งที่ข้าพูดมันไม่สำคัญหรือ พ่อบ้านรีบตอบว่าบ่าวไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น เฉินเสียนจึงกล่าวว่าเจ้าอยากจะไปปรึกษากับฉินหรูเหลียงก็ตามใจเจ้าถึงอย่างไรข้าก็พูดไปแล้วหากเขาจะเปลี่ยนใจเขานั่นแหละจะเสียใจภายหลังคนที่จะเสียหน้าไม่ใช่ข้าแต่เป็นเขาแล้วอย่าหาว่าข้าไม่เตือนเจ้า เวลานี้ระวังจะเจอเคราะห์เข้าละ แน่นอนว่าฉินหรูเหลียงยังคงอารมณ์เสียมาก พ่อบ้านกล่าวว่าบ่าวเข้าใจแล้วเขาไม่ได้รีบไปพบฉินหรูเหลียงทว่ารีบไปจัดการค่าใช้จ่ายสำหรับ3 วันข้างหน้านี้ให้เรียบร้อยเสียก่อน ในที่สุดเฉินเสียนก็มีเวลาและเริ่มรับประทานอาหารอย่างช้าๆและเป็นกิจลักษณะ ทุกคนล้วนเป็นผู้ที่มีฐานะไม่ว่าจะหิวแค่ไหนพวกเขาก็ต้องรับประทานอย่างสง่างามและสุขุม เหลียนชิงโจวก็เช่นกัน เขาเอ่ยขึ้นว่าวันนี้องค์หญิงทำให้ผู้คนได้เปิดหูเปิดตา เฉินเสียนกินถั่วลิสงคลุกเนยและถามว่าเหลียนชิงโจว ตอนนี้เจ้าทำอะไรอยู่ ทำการค้า เฉินเสียนเหล่ตามองเขาเจ้าเป็นพ่อค้าเคยรู้จักกับข้ามาก่อนหรือ เหลียนชิงโจวยิ้มและกล่าวว่าเดิมทีพ่อของกระหม่อมเป็นขุนนางที่เมืองนั้น เมื่อมาหาข้าที่นี่จึงเริ่มทำการค้าขายองค์หญิงมีข้อสงสัยอะไรหรือไม่ เฉินเสียนคิดอยู่ครู่หนึ่งเมื่อดูเหมือนว่าจะไม่มีปัญหาใดๆจึงกล่าวว่าแม้จะไม่รู้แน่ชัดว่าทำไมเจ้าจึงช่วยข้าแต่ครั้งนี้ข้าต้องขอบใจเจ้ามากๆเหล้าจอกนี้ข้าขอดื่มให้เจ้า เหลียนชิงโจวก็ดื่มเหล้าจอกนี้ด้วยเช่นกัน จากนั้นจึงกล่าวว่า ขอให้องค์หญิงทรงทราบว่าข้าน้อยไม่มีทางทำร้ายองค์หญิงเรื่องแค่นี้องค์หญิงไม่จำเป็นต้องเก็บมาใส่ใจ วันหน้าถ้ามีโอกาสข้าจะตอบแทนความช่วยเหลือของเจ้า เหลียนชิงโจวยิ้มอย่างสุภาพและกล่าวว่าองค์หญิงจะค่อยๆได้เรียนรู้สิ่งต่างๆมากมายในอนาคต เฉินเสียนเพิ่งเข้ามาอยู่ในสภาพแวดล้อมใหม่ๆเธอไม่ได้สนใจเรื่องนี้มากนักก่อนอื่นเธอต้องจัดการปัญหายุ่งๆที่อยู่ตรงหน้าเสียก่อน องค์หญิงจะทรงทำอย่างไรต่อไปพะยะค่ะ เหลียนชิงโจวถาม เฉินเสียนกลับมาอีกครั้งอย่างเปิดเผยและมีเกียรติหากคิดจะไปจากที่นี่คงไม่ใช่เรื่องง่ายนัก เดิมทีเธอจะอยู่ให้ห่างไกลจากสถานที่แห่งนี้แล้วใช้ชีวิตหลังจากนี้อย่างสบายๆและเป็นอิสระก็ได้ แต่เธอไม่ได้ใจกว้างขนาดจะยอมหายตัวไปอย่างคนจนตรอกแล้วปล่อยให้หลิวเหมยอู่กับฉินหรูเหลียงได้อยู่ด้วยกันอย่างชื่นมื่น ในครรภ์ของเธอยังมีเมล็ดพันธุ์อีกหนึ่งเมล็ดเพียงแค่เฉินเซียนคิดว่าเมล็ดพันธุ์นี้จะเติบโตขึ้น เธอซึ่งยังไม่เคยได้สัมผัสกับผู้ชายอย่างจริงๆจังๆ จึงนึกไม่ถึงว่าการย้อนมายังอดีตในครั้งนี้เธอจะข้ามขั้นตอนที่สำคัญนี้ไปแล้วกลายเป็นแม่คนเสียอย่างนั้น จากนี้ไปเธอจะต้องรับผิดชอบลูกติดคนนี้ไปตลอดหรือ เรื่องนั้นช่างมันเถอะแต่ว่านางจะหายีนที่ดีกว่านี้ให้เด็กคนนี้ไม่ได้หรือแย่ชะมัดที่เป็นฉินหรูเหลียง เวรกรรมแท้ๆ เฉินเสียนเอ่ยอย่างท้อใจว่าข้าทำอะไรได้อีกล่ะจะปล่อยให้เด็กกำพร้ากับมารดาที่เป็นไม่ใช้ชีวิตตร่อนเร่เนจรไปเรื่อยๆได้หรือในเมื่อข้าแต่งงานนอกับฉินหรูเหลียงข้าคงต้องอยู่ที่นี่ไปพลางๆก่อนนอทุกๆวันไม่มีอะไรนอกจากขยะแขยงพวกเขาสองคนหรือถ้าหย่ากันข้าก็ต้องได้ทรัพย์สินของครอบครัวครึ่งหนึ่งไม่อย่างนั้นข้าจะเอาเงินที่ไหนมารักษาใบหน้าที่เสียโฉมจะเอาเงินที่ไหนไปเที่ยวเล่นกับหนุ่มรูปงาม เหลียนชิงโจวไม่รู้จะหัวเราะหรือร้องให้ดีองค์หญิงจะต้องคิดถึงตัวเองก่อนเห็นได้ชัดว่าเขาไม่คิดว่านี่จะเป็นทางออกที่ดีแต่จนถึงตอนนี้ดูเหมือนว่ามีเพียงวิธีนี้เท่านั้น เฉินเสียนเอียงศีรษะและครุ่นคิดจนวุ่นอยู่ครู่หนึ่งถ้างั้นก็จัดการเด็กก่อน จากนั้นค่อยหย่ากับผู้ชายเหลือเดนอย่างฉินหรูเหลียงดีหรือไม่ สีหน้าของเหลียนชิงโจวเปลี่ยนไป เขากล่าวว่าไม่ได้เด็ดขาดถ้าองค์หญิงทิ้งบุตรธิดาก็จะไม่ต่างอะไรจากเขาเลย เฉินเสียนหรี่ตามองเขาดูเหมือนเจ้าจะเป็นห่วงเด็กคนนี้มากนะ โทษถึงอย่างไรนี่ก็คือชีวิตชีวิตหนึ่งนะพะยะค่ะ ข้าคือหงส์พันปีตอนที่9เฉินเสียนก็แค่พูดไปอย่างนั้นเองไม่คิดว่าเหลียนชิงโจวจะคิดเป็นจริงเป็นจังขนาดนั้น ในที่สุดพิธีแต่งงานอันใหญ่โตหรูหราของฉินหรูเหลียงกับหลิวเหมยอู่ก็ผ่านไปอย่างครึกครื้นรื่นเริงตลอดเวลา3 วัน เป็นที่กล่าวขานไปทั่วทั้งเมือง ตลอดงานเลี้ยง3 วันนี้มีผู้คนมารอดื่มเหล้าเรียงเป็นแถวยาวอยู่ด้านนอก ฉินหรูเหลียงกับหลิวเหมยอู่ไม่ได้มาปรากฏตัวเลยตลอดทั้งงานแต่จวนแม่ทัพก็ยังคงต้อนรับแขกซึ่งไม่ว่าจะมีมากี่คนที่นี่ก็ต้อนรับขับสู้อย่างเต็มที่ เฉินเสียนได้ยินมาว่าฉินหรูเหลียงได้รับการปูนบำเหน็จรางวัลมาไม่น้อยเลยนับตั้งแต่ชนะสงครามกลับมาทว่าคราวนี้เขาคงต้องสูญเสียทุกอย่างแน่แล้ว เฉินเสียนกลับที่ลานเล็กๆที่นางเคยอาศัยอยู่มันดูทรุดโทรมทั้งภายในและภายนอกเพียงแต่ว่าช่วง3 วันนี้ที่จวนแม่ทัพมีงานยุ่งเธอจึงจำต้องอยู่ที่นี่ไปพลางๆก่อน นอกจากนี้เมื่อแม่บ้านเจ้าที่อยู่ในจวนแม่ทัพเห็นว่าเฉินเสียนกำลังตั้งครรภ์ นางจึงแอบนำผ้าห่มของตนเองมาให้เธอเพิ่มอีก 2-3 ผืน แม่บ้านเจ้าพยายามพูดโน้มน้าวด้วยความหวังดีรอประเดี๋ยวองค์หญิงลองไปคุยกับท่านแม่ทัพดีๆเถิดเพคะเมื่อท่านแม่ทัพเห็นหน้าบุตรท่านอาจจะยอมโอนอ่อนให้องค์หญิงบ้าง เฉินเสียนชะงักไปนิดหนึ่งเจ้ารู้ได้อย่างไรว่าข้าท้อง แม่บ้านเจ้าตอบว่าโธ่ ตอนนี้ไม่ใช่แค่บ่าวที่รู้เพคะ ผู้คนทั้งเมืองหลวงต่างก็รู้กันหมด ครั้งนี้องค์หญิงไม่เพียงแต่ทำลายงานมงคลของท่านแม่ทัพ แต่ยังทำให้จวนของท่านแม่ทัพกลายเป็นที่หัวเราะเยาะสนุกปากของคนทั้งเมือง นี่มันเป็นหายนะครั้งใหญ่จริงๆเฉินเสียนจำได้ว่าเธอไม่เคยพูดถึงเรื่องตั้งครรภ์เลยเรื่องนี้จะต้องออกมาจากปากเปราะๆของเหลียนชิงโจวแน่ๆหมอนั่นกลัวว่าเธอจะแอบประหัตประหารเด็กคนนี้อย่างลับๆขนาดนั้นเลยหรือ หลังจากช่วงเวลา3วันที่ครึกครื้นผ่านพ้นไปจวนแม่ทัพก็เงียบเหงาขึ้นมาถนัดตา ก่อนที่ทุกคนจะได้ผ่อนคลายจิตใจจากละครตลกเรื่องนี้ในเช้าวันที่4ความเงียบสงบภายในลานเล็กๆที่ซ่อมซ่อของเฉินเสียนก็พังทลายลง ในตอนนั้นเฉินเสียนยังคงนอนหลับสนิท แม้ว่าลานเล็กๆแห่งนี้จะคร่ำครึแต่เฉินเสียนเป็นคนที่ค่อนข้างปรับตัวเก่งเพราะมีประสบการณ์มาก่อนหน้านี้ตอนที่ถ่ายภาพยนตร์แล้วต้องนอนในเรือนกระจกสภาพยังแย่กว่านี้ตั้งเยอะ เธอคือคนที่ทำงานหนักและมีความอดทนมากที่สุดขอเพียงแค่ได้พักผ่อนจิตใจอย่างเต็มที่เธอก็จะมีแรงลุกขึ้นมาทำสิ่งต่างๆในวันรุ่งขึ้น สาวใช้คนหนึ่งบุ่มบามเปิดประตูเข้ามาจนทำให้เฉินเสียนตกใจตื่นเธอดีดตัวลุกขึ้นนั่งและถามอย่างงัวเงียว่าจะถ่ายต่อแล้วเหรอนี่เพิ่งจะกี่โมงเองฉันรู้สึกเหมือนเพิ่งจะหลับไปไม่ถึงสองเธอลืมตาขึ้นอย่างสลึมสลือและเห็นชายร่างสูงใหญ่กำยำเดินเข้ามาพอดีเมื่อพูดมาถึงตรงนี้แล้วคำพูดสองพยางค์สุดท้ายที่ติดอยู่ที่ปากก็หลุดออกมาชั่วโมง ระดับความโกรธหลังตื่นนอนนั้นแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล ตัวอย่างเช่นเมื่อเห็นชินรูเหลียงเดินเข้ามาระดับความโกรธของเฉินเสียนก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นทันที กำลังถ่ายทำอยู่อะไรกันล่ะ ไม่ใช่ว่าไม่กี่วันก่อนเธอเพิ่งข้ามเวลามาหรอกหรือ เสื้อคลุมของฉินหรูเหลียงดูสะอาดเรียบร้อย รูปร่างที่สูงโปร่งและผึ่งผายก้าวข้ามธรณีประตูเข้ามา สมแล้วที่เป็นแม่ทัพผู้ควบม้าอยู่ในสนามรบช่างองอาจและสง่างามในทุกท่วงท่าเด็ดขาดและหาญกล้า เพียงแต่สีหน้าของเขาเย็นชาราวกับน้ำแข็งความโกรธและความรังเกียจที่สุมอยู่ในดวงตาของเขาเหมือนน้ำป่าที่ทะลักออกมาจนไม่อาจต้านทาน เขายืนเอามือไพล่หลังและกล่าวอย่างเย็นชาว่าเข้ามาได้ ทันใดนั้นหมอคนหนึ่งซึ่งสะพายกล่องยาไว้ก็เดินเข้ามาอย่างระมัดระวัง ดูเหมือนจะมีอีกหลายคนยืนอยู่ด้านนอกไม่บ่อยนักที่ลานเล็กๆอันซอมซ่อจะคึกคักเช่นนี้ เฉินเสียนอารมณ์เสียถึงขีดสุดจะทำอะไรไม่พอใจอะไรข้าหรือไงไม่ใช่ว่าท่านเพิ่งจะแต่งงานไปได้แค่ 2-3 วันหรือทำหน้าอย่างกับเพิ่งไปงานศพ เฉินเสียน ไม่ต้องเรียกเสียงดังก็ได้ข้าได้ยินไม่ได้หูหนวกเฉินเสียนทำท่าแค่หูและเอ่ยเบาๆอย่างเกียจคร้าน ฉินรูเหลียงเกลียดนางขนาดไหนกันเชียวเพียงแค่ยืนอยู่ที่หน้าห้องของนางเขาก็หมดความอดทนเสียแล้วแต่ไม่ว่าจะโกรธแค่ไหนเขาก็ไม่ก้าวเท้าเข้ามาใกล้เตียงแม้แต่ก้าวเดียว ฉินรูเหลียงเยาะเย้ยอย่างโกรธจัดปีกกล้าขาแข็งดีนี่ที่ข้างนอกผู้คนพูดถึงเรื่องที่ท่านตั้งครรภ์กันมากมาย และสุดท้ายข้ากลับต้องรับรู้จากปากของผู้อื่น เฉินเสียนจึงถามกลับไปว่ามันแปลกมากหรือข้าเองก็รู้มาจากปากของผู้อื่นเช่นกัน ฉินรูเหลียงสั่งหมอเข้าไปตรวจนาง หมอนั่งลงที่ข้างเตียงของเฉินเสียนก่อนจะวางกล่องยาลงและเอ่ยอย่างสุภาพว่านายหญิงโปรดยื่นมือออกมาขอรับ เฉินเสียนให้ความร่วมมือและยื่นข้อมือออกไป หมอวินิจฉัยอย่างละเอียดถี่ถ้วนและรายงานว่าท่านแม่ทัพ นายหญิง ท้องจริงๆขอรับ ความจริงนี่เป็นเรื่องที่น่ายินดีแต่อยู่ๆฉินหรูเหลียงก็ฉุนเฉียวขึ้นมาเขากัดฟันกรอดและสั่งว่าตรวจใหม่อีกครั้ง หัวใจของเฉินเสียนจมดิ่งทันใดนั้นเธอก็เข้าใจทันทีว่าฉินหรูเหลียงเกลียดชังเธอมากขนาดไหนสิ่งต่างๆจะเปลี่ยนไปเพียงเพราะว่าเธอมีลูกได้อย่างไรแม้ว่าในยุคโบราณแบบนี้การมีทายาทจะสำคัญเพียงใดแต่เธอก็ไม่ใช่คนที่ฉินหรูเหลียงอยากจะมีลูกด้วยอยู่ดี ข้าคือหงส์พันปีบทที่10สุดท้ายหมอก็วินิจฉัยให้เฉินเสียนถึง3ครั้งและทุกครั้งก็ได้ข้อสรุปเดียวกัน เฉินเสียนกำลังตั้งครรภ์จริงๆ ฉินหรูเหลียงโกรธเกรี้ยวขึ้นมาอย่างไม่มีเหตุผล เห็นได้ชัดว่าเธอกำลังจะซวยยิ่งกว่าเดิม ในเมื่อเขารังเกียจนางมากทำไมจึงไม่จัดการเรื่องใต้สะดือของตัวเองให้ดี หลิวเหมยอู่เข้ามาได้ถูกจังหวะพอดีดวงตาที่แดงก่ำจากการร้องไห้แสดงให้เห็นว่าเหตุการณ์นี้กระทบใจนางมากเพียงใด นางช่างน่าสงสารน้ำตาของนางไหลออกมาก่อนจะพูดว่าท่านแม่ทัพเมื่อ2 วันก่อนตอนอยู่ในงานแต่งนางได้รับบาดเจ็บที่ขาทั้งสองข้างจนถึงตอนนี้ก็ยังคงดูอ่อนแอราวกับว่านางอาจจะถูกลมพัดปลิวไปได้ทุกเมื่อ ฉินหรูเหลียงระงับความโกรธและพูดกับนางว่าเจ้าออกไปรอด้านนอกก่อนเถิดแล้วข้าจะอธิบายเรื่องนี้ให้เจ้าฟัง หลิวเหมยอู่ไม่เข้าใจท่านแม่ทัพแสดงออกชัดเจนว่าเกลียดนางโง่คนนี้มากแต่ทำไมเขาถึงยังแตะต้องนางจนทำให้นางท้องแบบนี้ หลิวเหมยอู่เชื่ออย่างสุดหัวใจมาตลอดว่านางครอบครองได้ทั้งร่างกายและจิตใจของฉินหรูเหลียง แต่คิดไม่ถึงเลยว่าสุดท้ายแล้วจะยังพลาดพลั้งจนได้ ไม่ต้องพูดถึงความอัปยศในวันมงคลสมรสในตอนนี้เมื่อรู้ว่าเฉินเสียนกำลังตั้งท้องบุตรของฉินหรูเหลียง นางก็ยิ่งรู้สึกราวกับมีสายฟ้าฟาดลงมาที่กลางใจ หลิวเหมยอู่แสดงความใจกว้างออกมาทั้งที่ยังรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจท่านแม่ทัพ ในเมื่อองค์หญิงทรงพระครรภ์แล้วก็ช่างเถิดถึงอย่างไรแล้วนั่นก็คือลูกของท่านแม่ทัพ เฉินเสียนกระตุกยิ้มมุมปากยังจะดึงดราม่าได้อีก ฉินหรูเหลียงอยากจะอธิบายให้หลิวเหมยอู่ฟังเขากำลังจะเอ่ยบางอย่างแต่กลับกลืนมันลงคอไปก่อนและพูดเพียงว่าเหมยอู่เจ้าอย่าสนใจเรื่องนี้เลย ไหนบอกว่าเด็กไร้เดียงสา ฉินหรูเหลียงหันไปทางด้านนอกและกล่าวว่านำยาเข้ามา เฉินเสียนเงยหน้ามองฉินหรูเหลียงทันทีที่แท้เขาก็เตรียมการไว้แล้วนี่เอง ในไม่ช้าสาวใช้ก็นำถ้วยยาเข้ามา จากนั้นฉินหรูเหลียงจึงเอ่ยอย่างเย็นชาว่าให้นางดื่มซะ ทันทีที่สาวใช้เดินเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆเฉินเสียนก็ได้กลิ่นแปลกๆของยา เธอจำต้องพิจารณาความคิดของฉินหรูเหลียงใหม่เสียแล้ว ไม่คิดว่านอกจากจะเป็นพวกเหลือเดนแล้วเขายังเป็นคนใจดำอำมหิตอีกด้วย นึกไม่ถึงเลยว่าเขาตั้งใจจะกำจัดลูกของตัวเอง ขนาดตอนที่เฉินเสียนย้อนอดีตมาและรู้ว่าในท้องของเธอมีเมล็ดพันธุ์น้อยๆอยู่เธอยังไม่เคยมีความคิดเช่นนี้เลย นี่คือท้องของเธอฉินหรูเหลียงไม่มีสิทธิ์มายุ่ง มีคลื่นลูกใหญ่โหมกระหน่ำอยู่ในใจของเฉินเสียนทว่าใบหน้าของเธอยังคงสงบ เธอเลิกคิ้วขณะมองดูถ้วยที่บรรจุยาสีดำๆไว้ในนั้น เฉินเสียนถามออกมาทันทีว่านี่คือยาบำรุงหรือ ฉินหรูเหลียงเม้มริมฝีปากก่อนจะพูดอย่างชัดถ้อยชัดคำว่านี่คือยาบำรุงท่านจะดื่มเองหรือจะให้ผู้อื่นป้อน เฉินเสียนยื่นมือไปรับถ้วยยามาดมก่อนโดยไม่รีบร้อนดื่มเข้าไป จากนั้นจึงหันไปมองหลิวเหมยอูก่อนจะกล่าวว่าขาของเจ้าหายดีแล้วหรือ แม้จะโกรธแค้นแค่ไหนแต่หลิวเหมยอูก็แสดงออกไม่ได้ นางทำได้เพียงแสดงความอ่อนแอและเศร้าสร้อยออกมากัดริมฝีปากไว้ไม่ยอมตอบ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ความผิดของเฉินเสียนเสียหน่อยการเสแสร้งว่าเป็นห่วงนางตอนนี้จะมีประโยชน์อะไร เฉินเสียนครุ่นคิดอย่างจริงจังก่อนจะกล่าวขึ้นมาอีกว่าถึงอย่างไรวันนั้นก็เป็นวันแต่งงานของพวกเจ้า ข้ามาคิดได้ภายหลังว่าข้าทำเกินไปจริงๆหลังจากที่เจ้าแต่งเข้ามาก็ถือได้ว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว ถ้าพวกเจ้ารักกันอย่างลึกซึ้ง เจ้าเองก็ต้องให้กำเนิดบุตรชายได้แน่นอน สิ่งที่เธอพูดฟังดูแล้วเหมือนเป็นการถ่วงเวลาเท่านั้น แล้วฉินหรูเหลียงก็เอ่ยขึ้นมาอย่างอดรนทนไม่ไหวดื่มยาก่อนแล้วจะพูดก็ค่อยพูด ยาเย็นหมดแล้ว ถ้าเธอดื่มยาเสียแล้วจะมีใครฟังคำพูดของเธออีก เฉินเสียนดึงสติกลับมาขณะที่กำลังจะดื่มยาอยู่ๆเธอก็ชะงักข้าอยากเติมน้ำตาลเสียหน่อยเหมยอู่คนดีเจ้าช่วยไปหยิบน้ำตาลให้ข้าสักหน่อยได้หรือไม่ ขณะที่ฉินหรูเหลียงกำลังจะตอบโต้หลิวเหมยอู่ก็เอ่ยอย่างเข้าอกเข้าใจว่าท่านแม่ทัพแค่เติมน้ำตาลเล็กน้อยไม่ได้ลำบากอะไรนัก เหมยอู่จะไปนำมาให้เอง เมื่อเฉินเสียนระบุว่าต้องการให้นางไป นางจึงหันหลังกลับและเดินออกไปอย่างแช่มช้า เมื่อออกมาอยู่ข้างนอกหลิวเหมยมูก็เผยท่าแท้ออกมาใบหน้าของนางฉายให้เห็นความเกลียดชังอันแรงกล้า นางจะเกลี้ยกล่อมให้ฉินหรูเหลียงปล่อยไอ้เวรนั่นไว้ได้อย่างไรมีเพียงแต่ต้องทำอย่างนี้เท่านั้น ตอนนี้เหลือแค่ไปหยิบน้ำตาลเท่านั้น นางอยากจะเห็นเฉินเสียนดื่มยาทำแท้งด้วยตาของตัวเองถูกใช้แค่นี้จะเป็นอะไรไป คนโง่ก็คือคนโง่วันยังค่ำไม่กี่วันที่ผ่านมานางคงทนรับความสะเตือนใจเรื่องงานแต่งของนางกับฉินหรูเหลียงไม่ได้จึงมาก่อเรื่องที่งานแต่งและตอนนี้ดูเหมือนว่าแม้แต่ยาทำแท้งกับยาบำรุงนางก็ยังแยกไม่ออก สมน้ำหน้าไอ้เวรที่มาผุดมาเกิดอยู่ในท้องนั่น หลิวเหมยอู่คิดอย่างโหดเหี้ยมเฉินเสียนไม่ควรกลับมาและนางกับไอ้เวรที่อยู่ในท้องนั่นก็ไม่สมควรมีชีวิตอยู่ ทางที่ดีที่สุดคือนางควรดื่มยาทำแท้งจนตายทั้งกลมแล้วทุกคนก็จะมีความสุข